สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอไปสมุทรสุขนะจ้ามือนี้พบกับผมอีกแล้วครับปุ๊ชาแนลพี่น้องมือนี้ สิแกะอีกคู่หนึ่งมึงเด้อพี่น้องอันนี้ตอนนี้คืออยู่กับเอฟอยู่กับทีมงานนะครับเอฟน้อยสวัสดีครับ
เขียวสะอื้น
แล้วก็น้องเคี้ยวข้างหลังพี่น้องบัดนี้เออคือ อีเนื่องน่ะมันไปเข่าห้องน้ำในปั๊มพี่น้องเบิ่งเด้อเด้อเดี๋ยวสุขอยสิไปลบอยู่ทางผุนเด้ออันนี้ขี่รถออกมาก่อนออกมา เพราะว่าเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำแห้งก็เลยพาเพิ่นมาเข้าห้องน้ำแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวสิล้อเบิ่งว่าเขาสิสิขี่รถไปซ่อนไว้นะความหมายก็คือสิขี่รถไปซ่อนไว้แล้วก็ก็สิแอบถ่ายมันว่ามันสิหารถเฮาเจอบ่เด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งเด้อ
เอาเอาไปทางไหนครับ
เดี๋ยวว่าสิไปจากไหน
ทางไหนทาง
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เออสีขาวอ่ะ
เอ้ยเอา เออเฮาไป
บอบอบอเหลือ
นี่คารถกระบะอันนั้นได้บ่
เนาะเรา
เออคารถดำนี่ก็ได้เออ
ที่ไทยไปเห็นแล้วหมดละ
เออเออเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวฉันสิย่างออกไปต่างกองออกข้างนอกก็ได้แต่ว่าสิแอบแอบเอา
นี่เนาะ
เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิเป็นจังใดเด้อ
นี่นี่นี่ก็เห็นเยอะออกมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมันย่างออกมาแล้วมันย่างออกมาแล้วพี่น้องมันมาโทรมาโทรศัพท์หามาโทรศัพท์หาอันนี้เส้นเหลืองๆพี่น้องเห็นบ่
มีการโทษไหมคะบินบินเครื่องบิน หมดเครื่องบินค่ะ
ยังไม่ทางพี่เลย
ปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้วมันบ่เห็นมันยังบ่เห็นเด้อพี่น้องตอนนี้มันยังบ่เห็นเด้อพี่น้องบ่มันคอยบ่คอยมาลบมันไว้บ่มันสิย่างไปไส
นี่ค่ะกำลัง เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เอาอีกแล้วบ่
เห็นแล้วค่ะนี่ค่ะกำลังย่างมาเก่าแกน
ใส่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 
ขี่รถหนีเพียขี่รถหนี
เออขี่รถหนีมันขี่รถหนีมัน ขี่นี้เร็วๆขี่นี้ขี่นี้ขี่นี้
นี่คือทางไหนแล้วสีอย่าง
เออเออขี่นี้มันขี่นี้มัน ล็อกล็อกล็อกประตูน้ำเด้อล็อกประตูไว้ไม่ให้มันอันนี้เปิดประตูได้
แล้วหลงหลงหลง
ลงรถบ่
นี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
บายบายไปขี่รถ บายบาย
ไปเลย
แล้วไปสี่แล้ว
เฮ้ยเห็นมันยางมาเรื่อยๆแล้ว
เปิดรถเขาแหมเขาด่าเลย
บอ
เออนี่เปิดประตูรถแล้วเอ้าทำไมทำไมเสื้อผ้าเยอะแท้เขาเขียนเสื้อผ้าตรงนี้ไง เปิดประตูมาปิดรีบปิดไปตามเลย แล้วป้าเขาก็ลงไป โอ้ย จะบอกเอ้า รถค่ะโอ๊ยขอโทษค่ะป้า เราก็งงเนาะ ไปเปิดรถเขาแหม มันเหมือนกันอ่ะรถมันสีคล้ายๆกัน ผีป่า
ตอนนี้นะครับ <laughs> หลังจากรับแล้ว ตอนนี้เราเดิน เรากำลังจะไปซื้อเสื้อนะครับ แล้วก็ไปซื้อรองเท้าด้วยไปดูรองเท้าผ้าใบเอาไว้ใส่ซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้เลยครับพี่น้อง
นี่สาวโฟเอนจี้
เออ <laughs> เมื่อกี้แกคู่นึงเรียบร้อยแล้ว
รายการมาแต่ละคน
<laughs> มีแต่พูดแบบคากๆเออ
เออ ไปเปิดรถข้าเจ้าเขาผิดแม่ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูรถดูอะไรเลยเด้เปิดเข้าไปปุ๊บแล้วนางนั่งอยู่หน้ารถน่ะ
เออ
โอ้นะขอโทษค่ะวันนี้รีบออกมาเลย
<laughs> ไปเปิดรถพีชพี่น้องอีหนึ่งมันไปเปิดรถพีชเดี๋ยวว่าแต่ว่ารถสีคือขายกันไง
รถสี เออรถสีเหมือนกันเลย รถสีเหมือนกันแล้วจอด
เดี๋ยวความที่บอกข่อยพวกข่อยก็ขี่รถไปจอดฟังด้านนี้มันบอกเพิ่นก็ย่างเข้าไปเพิ่นออกมาจากห้องน้ำเพิ่นก็ไปเปิดรถเขาไปดิแล้วบัดนี้มันมีเสือหอยอยู่ แล้วมันไงเนี่ยแล้วนั่งอยู่ข้างในรถไว้หนูขอโทษมาซะ
โอ้เหรอนะ
เลี้ยวขวาเอฟ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเสื้อก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มันวันเสาร์ด้วยใช่ไหม
รายกาจมากนะแต่ละคนนะ
ครับ
วันเสาร์
คนเยอะรถเยอะ
เมื่อคืนลูกค้าเยอะมากพี่น้อง
ใช่
มีแต่ผู้มาม่อมเหล่าเด้อ
ว่าพี่เสือร้านนี้ก็สวยแท้
เออนี่เนาะ อันนี้สวยมาก
เออ
โอ้เสือผู้ชายก็มี
เลย อ้าวมีน้ำบ่
ในข้างบนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ
เออค่อยว่ากัน
เออค่อยมาดูเนาะ
แหม
เฮ้เลี้ยวซ้ายป่ะเนี่ยมันจะมีอยู่โซนด้านนี้หมดเลย
อืม
<laughs> แล้วหัวอยู่ดี
ประกาศลงรถแล้วเพื่อนหนึ่งประกาศลงรถแล้ว
จะไม่ลงรถแล้ว
<laughs>
ไม่ลงรถแล้วนะ
เออนี่มันจะอยู่แถวนี้
จะว่าเอ๊ะผู้นี้ ร้ายฉันแล้ว
อืม
ชุดนะครับมีปะกัน
อืมนี่แหละแถวนี้แหละ
อันราคาใช่ไหม
แม่นบ่เลยล่ะ
อืม
ลองเบิ่งในผู้ผู้นห่านพูนห่านพูน
ข้างไหน
แม่นตรงข้างวังทองเยาวราช
แล้วไอ้รองเท้าร้านที่เราไปดูก็สวยนะปูร้านนั้นน่ะ
อยู่
โอ้วางท่องคุณ
อ๋อฝั่งด้านนู้น
อันที่ร้านร้านใหญ่ๆระเบิดเล่นบ่ค่ะ
ร้านมือสองอ่ะ
อยู่ฝั่งนั้นเออนี่อยู่ตรงนี้นี่ซ้ายมือนี่
นี่รองเท้านี่อะไรหนู
จอดนี่จอดนี่นี่เขาเจอตรงไปเบิ่งห่านนี่พวกห่านเสือ
ดูอันนี้ซื้ออะไรเนี่ย
โอ้มันเป็นสร้อย
อันนี้คือเสื้อแบบว่า เอ่อเสื้อเชิ้ตเสื้อหยังสินะความหมายเออเพราะว่าพวก
อ๋อเสื้อขาวบอก
เชิ้ตดำอะไรอย่างงี้นะ
ใส่สีอะไรดีวะ
มื่อนี้เขาให้ใส่สีหยังเอฟ
สีอะไรกันเลยครับว่าจะเป็นชื่อ
อ๋อ นะครับตอนนี้กสิพากันมาเบิ่งเสือ
สีดำเบียด เบียนนะก็ได้
เมื่อเมื่อกี้นี่คือจริงๆแล้วอ่ะพระทีมงานอ่ะพากันไปกินหมูกระทะด้วยค่ะไปกินหมูกระทะกันอยู่ห่านแถวหอ อืม
กูหนึ่งบอกว่าจะไม่ลงรถแล้ว
กลับไปกับทีม จะไปกับทีมงานหลายคน
กูกูหนึ่งมาลงรถ
ไปเลือกเลย ไม่อยู่ในรถ ไปไปเลือกชุดจะไม่ไปจะไม่ลง
กลับมากูหนึ่งกี่รถหนีดิ
เออ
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 ตาฉันแล้ว ที่ไหนได้แล้วดับรถแล้วฉันอยู่ข้างในหายใจไม่ออก
ไปเฮา ลองไปเบิ่ง เออ
ทีมงาน
ดับรถนี่ตอนนี้นี่
ว่าแล้วจะต้องลงตัวละ
เอากูมา
ไปขับลองขับไปเบิ่งหน่อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเดินเข้าไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เต้
โอ้
บูทบะเอาเอาบูทนะ
เออรองเท้าบูทเนาะ
บูบูทส้มเนี่ย
แสดงคือกันอู้ยบูทส้ม
บูทส้มเลยใส่เต้นเวอร์เวอร์
เออพี่น้อง
นี่ไงบูทส้มยาวสวยมากเลย
โอ้ เออเอาเนี่ย
นี่ไงค่ะ บูทส้มยาวค่ะแดนเซอร์ใส่สวย
เออเดนเซอร์
โอ้ย
ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กลับมาถึงห้องแล้วก็คือไปซื้อของมาเรียบร้อยหมดแล้วมื้อนี้กับพาเอฟไปซื้อเสื้อเชิ้ตน้ำเริ่มแรกอะว่าสิไปเบิ่งรองเท้าเอาไว้ใส่ซ้อมเต้นแล้วก็เอาไว้ใส่อ่าเฮ็ดงานสินะครับแต่ว่ามันเหมือนบ่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลามันจำกัดก็เลย อ่าก็เลยได้กลับมาไวโพด <laughs> ก็เลยได้กลับมาไวเพราะว่าเดี๋ยวมันสิอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานบ่ทันนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้แฮงวันเสาร์อีกบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าข้อยก็ต้องฟ้าวแบบจัดการระเบียบร่างกายตัวเองให้เรียบร้อยจังซี่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ได้แกล้งอีนึงไปเรียบร้อยแล้วแกล้งคู่นึง <laughs> ขี่รถหนีมันคอยล็อกรถล็อกยังไว้แล้ว <laughs> แกล้งมันแล้วก็ให้มันย่างตามรถเลยรถคอยก็ขยับไปนำเลยพี่น้องแล้วก็ให้มันย่างตามรถ <laughs> แต่หัวเอา อีเหมียวเบิ่งอีเหมียวข่อยพี่น้อง อะไรคะ ทำไมนอนสบายจังเลย ทำไมนอนสบายจังเลย อันนี้คือแมวของผมนะครับก็คือน้องฟุ้งฟิ้งเลี้ยงมาแต่น้อยพี่น้องเลี้ยงมาแต่น้อยแห้งแต่หากระสร้างแห้ง แต่ว่ากินเก่งแห้งพี่น้อง กินเก่งมากกินจนตัวบักใหญ่หนึ่งขนาดว่าอันนี้แค่แปดเดือนนี่นี่ตัวแปดเดือนนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มาก ดูสิ นี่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  บุ้ย แปดเดือนมันยังว่าโตซ้ำเฮือนนี่เนาะแมวก็ได้ <laughs> เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี่อ่าวันนี้ก็คืองดซ้อมไปใช่ไหมครับก็งดซ้อมเราบัดนี้มื้ออื่นนี่ก็คือจะต้องเข้าไปที่สำนักงานว่าจะต้องได้เข้าไปเก็บรายละเอียดเพราะว่าเหลืออีกแค่เพลงเดียวแล้วก็โค้งสิเรียบร้อยแต่ว่ามันก็ต้องไปเก็บรายละเอียดที่เหลือตรงหยังตรงที่ว่าเราจะต้องขึ้นบล็อกเวทีต่อจากนี้ได้พี่น้องในในเดือนหน้านี่ก็จะเป็นบล็อกเวทีและคู่อาร์ตก็สิเริ่มเข้าแล้วสองสิ้นเดือนนี้ก็คือต้นเดือนนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวคู่อาร์ตสิเริ่มเข้าแล้วของคู่อาร์ตก็สินักเพราะว่าของผมแล้วแล้วก็เหลือแต่ของเด็กหน่อยเอ้ยก็เหลือแต่ของคู่อาร์ตให้ให้เพื่อนจัดการตอนสินะครับ อ่าเมื่อใดเดี๋ยวผมได้ไปผมก็สิถ่ายให้เบิ่งว่า เป็นจังใดอย่างสิคือกันแต่ว่าของคู่อาร์ตนี่น่าสิบ่ได้ไปเด้อครับเพราะว่าสลับกันสลับกันไปสลับกันมาสินะครับ ว่าสิต่อจากนี้สิเป็นจังใดเดี๋ยวรอไปเบิ่งพุ่นละ ไกลๆเปิดวงพุ่นแล้วก็มีคิวงานที่แบบว่าเพิ่นจองมานำสินะพี่น้อง ผมเห็นวงเพิ่นก็วงหัวหน้าจังซี่ก็เริ่มเริ่มมีจัดการนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเตรียมพร้อมให้ปีนี้แบบ ทุกคนจังซี่พี่น้องข้อยยกยอมรับว่าต้องเป็นจังซี่แน่นอนข้อยเว้าเลย เพราะว่าหยังดูจากเสื้อผ้าหน้าผมอ่าแพรวพราวเป็นคนเตรียมนู่นนี่นั่นให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอ้โหเลิศเลิศปีนี้เลิศข้อยบอกเลยว่าเลิศแฮงแซ่บพวกเจ้าสิบ่เสียดายเลยแซ่บ <laughs> แต่จังใดก็ต้องต่อเอ่อด้วยความที่แบบว่าเหมือนที่ปีนี้เป็นปีที่แบบว่า แพรวพราวก็ถือว่าทุ่มสุดตัวเหมือนกันสิพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดตั้งใจคือกันเพราะว่าผมเห็นแล้วผมก็ยังรู้สึกเลยว่าเพิ่นเพิ่นตั้งใจ แล้วเพิ่นเป็นคนที่ฮ้องเพลงดีดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไลฟ์สดพี่น้องก็คงสิเคยเห็นว่าไลฟ์สดแต่ละเทื่อเบิ่งเป็นจังใดอะไรยังไงเนี่ยก็สิเห็นตลอดอยู่แล้ว พี่น้อง <laughs> อีผึกปีนี้ก็อืมแซ่บคือกันมันก็บ่ยอมแพ้เด้อีปอบนั่นก็ได้ <laughs> อีแคะมนุษย์แคะคนอีหยังขาแล้วก็มาหัวเลย โตก็บ่มีเอ้ยอีถังแก๊สแต่ว่าเพิ่นไปซ้อมเต้นไปแล้วคือนอนบุ่งนี่ <laughs> เงือดไหลแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยฟุ้งฟิ้งอันนี้แมวขี้ดื้อของข่อย ดื้อแฮงเดี๋ยวบัดนี้สิได้เวลาไปโอ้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 เดี๋ยวสิได้เวลาไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับเพราะว่าเอ่อผมที่ทำงานผมนี่เขาไว้แน่สิพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นว่า เดี๋ยวแบบเดี๋ยวผมสิเริ่มเอ่อว่าสิอยู่ห้านซ้อมกันจังใดคือกันนี้บัดนี้พี่น้องก็สิได้เห็นผมว่าทำงานอยู่ที่ทำงานทำกันแบบไหนอยู่ยังไงทำไมถึงแล้วก็เฮ็ดงานแบบใดอย่างสิก็สิได้เห็นหลายขึ้นอีกเดี๋ยวผมก็สิไลฟ์เอ้ยเดี๋ยวผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งอีกอยู่อยู่ที่ทำงานด้วยครับจังใดก็พี่น้องอย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมคือเก่าเด้อปุ๊ Channel เด้อพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆอยู่นำกันไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าคอมเมนต์ทุกอย่างก็ดีก็ดีแล้วแหละก็ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยมาเล่นมาหัวมาม่วนกับผมได้เสมอเนี่ยแค่นี้ก็ดีใจแล้ว เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องกล่าวสวัสดีสวีดัตไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเราก็จะไปอาบน้ำก่อน